วัตถุดิบของตำกบย่าง กบสองตัวนะคะ ย่างสุก ก็มีพริกชี้ฟ้าย่าง หอมแดงกระเทียมย่างนะคะ พริกชี้ฟ้าค่ะ หอมแดง กระเทียมค่ะ มะนาวนะคะ 1 ซีกค่ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อนชานะคะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำกันค่ะ เราก็นำส่วนผสมทุกอย่างก็คือจะมีเนื้อกบที่เราฉีกเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ กับหอมพริกกระเทียมคั่วนะคะ ลงไปโขลกด้วยกันเลยนะคะ พร้อมกันเลยค่ะ โขลกไปเรื่อยๆนะคะ โขลกจนส่วนผสมทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ มะนาวนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ สุดท้ายนะคะ ผงชูรสค่ะ ส่วนเรื่องส่วนผสมนี้คือเราจะไม่ตายตัวนะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราชอบรสยังไงนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ นี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ จัดจานให้สวยงามนะคะ แล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำกบย่างภูไทค่ะ
ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ รับรองความแซ่บเลยจ้า ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้จ้า